ว่าน่าตักส้ม
สองครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมคัรับผมยศรัชตาครับผม
สวัสดีคร บ ผมไต่กับพันครับ
ผมโป้งปุณวิทย์ครับ
น้องไม้นะครับมือเนี่ยเชิญน้องมาขอกล้องน้องครับเตะบอลมาน้ำกัน วันนี้กินอย่างแน่นะครับพ่อ
ย่างหมูพรีเมียมนะครับ ไส้กรอกเนื้อเส้งจี้ แคบหมู
ผมว่าไส้กรอกหอมๆที่ผมว่าต้องร้านที่เขาคุ้นเคยนะครับ
ร้านหม่ำแม่สนุท้องครับ
แน่นอนครับหอมหลายครับหอมดี
ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ ทุกคลิปนะครับ พี่น้อง ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะซื้อนะครับเด้อ
เออ
มีหลายอย่างไส้กรอกเนื้อไส้กรอกหมูหม่ำเนื้อหม่ำหมูสมเนื้อสมหมู เนื้อสดเครื่องในวัวสดสดเนื้อหมูสดสด แบบนี้
ว่าอันร้านตั้งอยู่ไสว่าพ่อ
ร้านตั้งอยู่ที่แยกช่อระกาตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิไม่ใกล้ไม่ไกลครับ
ถนนเส้นชัยภูมิตาดโตนนะครับ
ครับ
ตอนนี้ผมมองอย่างเดียวเลยครับผม
มาลุยเรา
มันน่ากินซะเหลือเกิน
ซอยให้เบิ้งเลยครับ
ซอยซอยซอย
มันน่ากินซะเหลือเกินนะเนี่ยเอาเลย
หอมไหม
ครับผม เดี๋ยวกินน้ำก่อนเลย
ตัดกลางก่อนนะครับ
ลองอันนี้หน่อย
ใช้มืออะไรก็ได้แหม
ฉ่ำๆนะครับพี่น้อง
อันนี้น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเป็นสองแบบนะน้ำจิ้มแบบไซเจ้าบีกับน้ำจิ้มแบบหวานอ่ะ
ครับผมอันนี้น้ำจิ้มจะหวานส่วนอันนี้ก็เป็นแจ่วนะครับ
แบบ เจ้า
น้ำจิ้มแจ่ว ผมชอบอันนี้
นี่น้ำจิ้ม
เหมือนน้ำจิ้มหมูกระทะครับ
คล้ายๆน้ำจิ้มเนื้อย่างเกาหลีน้ำจิ้มหมูกระทะ
เนื้อฉ่ำดีหลายครับพี่น้อง
จิ้มเจียวบีนะครับเด้อ
คนย่าง
ผมเฮ็ดเองไหมเนี่ย
คนย่างนี่ต้องรอแน่นอนเลยครับเนี่ย
คนย่าง จะเป็นแบบไหนคนย่างครับ เนี่ยรอไม่รู้อะไรเนี่ย
รอ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
รอยังบ่พอแถมเฮ็ดกับข้าว
เส้นจีไงลูก
อันนี้ผมไม่เคยกินนะไม่คุ้นด้วย
เส้นจีที่เขาใส่ต้มเลือดหมูไง
อ๋อ
ต้มเลือดหมูที่
อันนี้ก็
กินกับข้าวสวยอ่ะ
นี่ครับลองดู
เป็นไงบ้าง แซ่บปะ สนใจปะ
ตามด้วยผักเลย
แต่ว่าถ้าอยาก บำรุงนะบำรุง
อืม
อันนั่นเนี่ยอันนี้กินลองดูถั่วพู
ผักนี่ถั่วพูนี่มีทุก
ใครกิน
อันนี้ผมไม่เคยเดี๋ยวลองดู
คลิปนะครับ
ลองดูมันโอ้กินผักทุกชนิดมันมีประโยชน์เบิดทุกอันลูก
อืม
พรีเมียมนะครับเด้อ
แบบช้ำๆครับพี่น้อง
ใส่มือแล้วมันเนี่ย อืมครับ
โอ้
ใช่ไหม
อืม
เขาเจ้าก็ได้มือได้ไหม
อืม
อืม
ถั่วพู
ใช่ไหมใช่ไหม
ครับผมเข้าดี
พอหมักเลย
อืมครับ
โอเคฟังกันกินแล้ว
ดูคนซอย
ไปครับ จัดก่อนเลยครับ
ตาเอกพันเป็นนี่
อันนี้คือป๊อปคอร์น
มักซอยนะครับ
มักซอยครับเป็นถนัดเรื่องซอยครับ
ซอยทุกอย่าง
โดยเฉพาะซอยที เอาเลยลูกลุย
เอ้ย ผมชอบอันนี้อ่ะ
อืม นะ
ครับ
เนื้อแบบนุ่มโอ้แซ่บครับหวาน
ได้ป่ะ ทำนะ
ครับ เนื้อสดๆนะครับนุ่มหวานครับ
ยังแบบพรีเมียม
อืม
จากหมูแล้ว
นี่เนี่ย ชิมน้ำจิ้มนี้ก่อนเลย
อร่อย
แต่พริกน้ำดาครับ
อืม อืม
นะ อันนี้คือใส่กรอกครับเนี่ยใส่กรอกเนี่ยมันยังสนุก เงาะครับ ครับ อืม
เบิ้งครับพี่น้องเบิ้งเอาครับ ฉ่ำบ่ฉ่ำ
อืม
พ่อน้ำไปตรงนี้กัน โอเค
มาเลยทำได้ละ
จบ จะมาน้ำจิ้ม
ครับผม
จบนะ
ครับผมอร่อย
หม่ำสุด
นี่ครับ
แบบหม่ำดีครับครับหอมเนี่ย
อืม
เนี่ยรสชาติ
อืม
คุณผักเยอะ
อืม
เนี่ย ขอบคุณ
ตามด้วยข้าว
นะ มันนะหวานนะ
หวานตรงๆครับพ่อ
หวานนะ
โอ้โห ยอด เฮ้ยผมยังไม่ได้กินอันนี้อะไรครับ
ไส้กรอกเนื้อ
ไส้กรอกเนื้อ
ครับ
โอ้
มือเลยก็ได้
เนื้อแน่น
เช็ดเอาคุณพ่อเอา
เนื้อแน่น
มือเรา ล้าง
อืม
สะอาดแล้วครับเราอาหารสะอาดก่อนมากินข้าวครับ
อย่างดีสะอาด
ก่อนรับประทานอาหารทุกครั้งอย่าลืมล้างมือนะครับ
เด็กดีเด็กดี
อืม
อืม
ได้ป่ะได้ป่ะ
ครับ
ร้านนี้ไม่ผิดหวังครับพี่น้องผมบอกเลย ร้านหม่ำแม่สโนท้อง
ภาคหลายครับพี่น้องแซ่บแซ่บครับ
อืม
แซ่บดีครับพ่อ
อืม
อืม
นุ่มแล้ว
ครับ อันนี้นุ่ม
เป็นไงปุ้มอันนี้อะ
อันเนี้ย
คือตับบ่
คือ คล้ายๆแต่ว่าอันนี้มัน
เจ้าพี่
บ่เคยกินครับพ่อ
ลองมั้ย ถ้ากิน
อืม
ได้อยู่แล้วขั้นทอดกินได้
ลองดู นิดนึงเนาะ
ครับลองที่หน่อย
อืม
ได้ไหม
ตรงนี้ส่วนใดของม้วน
หืม ได้ไหมลูก
ได้ครับคือตับนะครับ
อืม
ส่วนใดของม้วนนะครับ
ไข่หลัง
โอ้
ไม่เป็นไรแล้วกินได้อร่อยกินได้ทุกอย่าง
ครับ
อร่อย
อร่อยไหม ครับ ข้าวอย่าเพิ่งกินเยอะทีนี้อืม
ขอลองน้ำจิ้มนี่ก่อนเด้อครับ
อืมอันนี้น้ำจิ้มเนื้อย่างเกาหลีน้ำจิ้ม เนื้อย่าง
อืมเป็นหวานครับ
เนาะ
เจ้าต่อ
ครับ
แต่ผมมักน้ำจิ้มนี่หลายกว่าครับ
จิ้มจบ จะเบียร์ไม่ใช่ไหม พี่น้องสังเกตเห็นว่า คนชัยภูมิมีแต่คนหล่อๆนะครับ
อืม
สังเกตครับสังเกต แล้วก็นิสัยงามด้วย นิสัยเท่
ยามกินนี่ก้มหลายบ่ค่อยได้เลยครับพ่อ
ฮะ
ยามกินผมก้มหลายบ่ได้ครับ
เป็นยังก็มันได้
ความหล่อมันเหี่ยใส่กับข้าวครับ
เพราะอะไรคิดว่าตัวก้มเฮ็ดหยังคิดว่าตัวก้มกิน
อืม
กินนี่หยังกินข้าว
ครับ
กิน กับข้าว นั่นว่า โอ้ยตาย มันต้องหาคนมาลองมั้งอะไรกินข้าวน้ำตาเนี่ย
แม่นครับ
ตรงนี้นาลีเนาะ
คันก้มจั่งซี้นี่เหี่ยเลยครับ
นาลีมาลองรับความหล่อนะนาลี <laughs> ผู้สาวเอ๊ะ
ครับ
ยอดเป็นไปได้ไง ความหล่อเหี่ยใส่ข้าว
พ่อก็อยากกินนี่แหละความรอเฮียได้เข่าก็อยากเป็นเนื้อแบบนี้เนี่ย
อืม
หานาลีมา <coughs> มาลองรับผม เอาจริงเฮียใส่ใจเด้อ จะหล่นถ้าหล่นตกลง เก็บไว้ในนะครับเด้อ
อืม
นี่ตัวนะ เก็บไว้ตรงเนี้ย
โอ้ข้าวผมหมดแล้วครับตรงนี้
ใช่ไหมลูก เดี๋ยว
มันแซ่บหลาย
ใช่ไหม
ที่เหลือก็นี่
เพราะพ่อบอกแล้วว่าพ่อเอาข้าวนิดเดียว
อื้อหือ
ที่เห็นเวลากินเนี่ยครับ
พ่อกลัวไม่อิ่มไง
ที่เห็นกินผักนำนะครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดนำเขาเดะครับมันเรากินผักเนี่ยมันช่วยระบบย่อยเรานำครับให้เราย่อยง่ายขึ้นครับ
นะ
โอ้ ใหญ่ๆ บิ๊กเบิ้ม
แซ่บแซ่บ แซ่บทุกเวลาไม่ผิดหวังครับ
ขออนุญาตซอยด้วยครับพี่น้อง
ซอยดีๆนะ
ซอยซอย
จังหวะดีๆ ลองเฮ็ดท่าจังหวะอยู่
อืม
อ่า
หยอกก็คือครับหยอกก็คือ
มันเป็นความม่วนอีกอย่างหนึ่งครับ เป็นความสุขอะมัน happy
สเต็ปดีอะ
โอ้นักบอลเนาะ
โอ้
ไม่ใช่นักบอลนะครับพี่น้องนะ
โอ้ผมเป็นนักดนตรีครับ
เป็นนักดนตรีด้วยนี่เป็นพระเอก
ครับ
MV ของพ่อด้วยเพลงนึงเลย
ใช่ครับ
เคยมาเล่น
โอ้ไม่ครับ
MV กับเราด้วย
นกเขาสองครับ
เออนกเขาสอง
ครับผม
เออเคยมา
เคยเล่น
เป็นนักบอลเป็นนักดนตรีด้วย
อืม
พ่อเป็นนักผู้ยัง <laughs> นักสาร ดาวที่ขึ้นอยากเป็นเมื่อไรอยากเป็นอยากไป ก็ มันซอยหวานอีกเลยนะครับมันเล่นเลยนะเล่นซอยน่ะยกให้มันเลย ใต้
โอ้ย
ซอยหวานใช่ไหม <laughs> ก็อีกไม่นานก็มีเพลงใหม่มาอีกแล้วนะให้ลูกร้องเพลงอะไรดีนะเพลงอะไรนะเพลง
สุดท้ายอ้ายก็แพ้ครับ
สุดท้ายไอ้กับแพ้ แพ้หยัง
ถือขบตัวครับพ่อ
ถือตัว
ถือขบตัวดูไลฟ์ครับ
เอาเรียกว่า
ใจเย็นๆนี่นะอย่าเพิ่ง
เร็วนี้แหละครับได้รับชมรับฟัง เพลงนี้แต่งขึ้นเองนะครับหมู่แต่งแล้วหมู่ส่งมาให้ครับหมู่เห็นว่าร้องเพลงนะครับ
จงจากใจ
เอาครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ มื้อนี้ก็ อิ่มครับแซ่บพร้อมนะครับ
แซ่บนัว
ขอบคุณเครดิตจาก แม่สโหนท้องนะครับทั้งหม่ำทั้งเนื้อ ทั้งไอ้หยังก็แล้วครับพ่อ
เส้งจี้เส้งจี้ทั้งหมู
ครับ
ก็
สำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ขอลากันเด้อครับเด้อพอไหมเนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์มาเด้อคอมเมนต์มาอยากเห็นอย่างคอมเมนต์มานะครับน้อมรับฟังนะครับ
แล้วก็
ปรับปรุง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
ครับ
สำหรับนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ